ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการทำเอกสารใบสั่งซื้อนะครับ ในหน้าจอของกระบวนการการสั่งซื้อเนี่ยจะมีทำได้2วิธีนะครับหนึ่งก็คือ เราออกใบสั่งซื้อตรงๆเลยไม่ต้องดึงข้อมูลมาจากใบขอซื้อนะครับหรือเราสามารถที่จะดึงข้อมูลนะครับจากใบขอซื้อขึ้นมาเพื่อออกเอกสารการสั่งซื้อได้นะครับ โอเคเรามาดูอันแรกก่อนนะฮะ การออกเอกสารการสั่งซื้อนะครับทำได้คือเราทำการกดเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะ เราจะทำการเลือกผู้จำหน่ายขึ้นมาก่อนนะครับ อาทิเช่นผู้จำหน่ายคือผู้จำหน่ายที่เราเนี่ยมีการ set up code เอาไว้แล้วนะฮะว่าผู้จำหน่ายรายนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการเลือกข้อมูลนะครับว่า จากเอกสาร หรือจากสินค้าถ้าเราเลือกจากสินค้านั่นหมายถึงว่าเราซื้อวัตถุดิบโดยตรงนะครับโดยที่เราไม่มีใบขอซื้อเลยหรือซื้อสินค้าโดยตรงโดยที่เราไม่มีใบขอซื้อเลยนะครับ เราสามารถที่จะคลิกดูตรงนี้ได้นะฮะตรงนี้มันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาให้ว่าสินค้าตัวนี้ มีรอขอซื้ออยู่20รายการนะครับ สมมติผมจะสั่งซื้อก่อนเลยนะผมไม่สนใจหรอกว่ามีหรือไม่มีขอซื้อนะครับผมเลือกรายการนี้ขึ้นมาก่อนนะฮะ กดเลือกรายการปุ๊บขึ้นมานะครับ โอเคสั่งซื้อทั้งหมด4หัวข้อตามนี้ เราก็กรอกตัวเลขเข้าไปเลยครับว่าต้องการสั่งซื้อเนี่ย ทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ นะ 15 ชิ้นนะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็น เท่าไหร่นะ17 17ก็ได้นะครับราคาต่อหน่วยนะครับตรงนี้เราก็กรอกราคาต่อหน่วยเข้าไปนะฮะอันนี้อาทิเช่น สั่งซื้อมานะฮะในหน่วยละ50 บาทนะครับอันนี้อาจจะเป็นหน่วยละ25 บาทนะครับอันนี้อาจจะเป็นหน่วยละ กิโลกรัมละ40 บาทก็ได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นกิโลกรัมละ100 บาทนะครับเป็นต้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลข จะเป็นตัวราคาต่อหน่วยนะครับส่วนลดตรงนี้หมายความว่ายังไงนะฮะ สมมุติเราบอกว่าส่วนลด 10% นะครับโปรแกรมจะคำนวณมาให้ว่าส่วนลดคือ450 บาทนะครับแต่ถ้าเราเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ออกนะฮะมันก็หมายถึงว่า ส่วนลด10 บาท ต่อหน่วย ก็แปลว่าเหลือ40 บาทต่อหน่วยคูณ10 หน่วยก็เป็น400 บาทใช่ไหมครับเพราะนั้นตรงส่วนลดถ้าเราใส่เปอร์เซ็นต์นะฮะโปรแกรมก็จะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ให้แต่ถ้าเกิดไม่ใส่เปอร์เซ็นต์โปรแกรมจะคำนวณเป็นบาทให้แต่สมมติ 10% นะฮะบวกกับอีก 10% ก็คือลดแล้วลดอีกนะครับโปรแกรมก็จะคำนวณสัดส่วนตัวเลข เป็นเปอร์เซ็นต์ลดทับเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆให้เราเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ตรงนี้ถัดมาคืออะไร ถัดมาก็คือ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในแถวนี้ว่ารายละเอียด อันนี้คือรายละเอียดระหว่างรายการนะครับ ระหว่าง รายการ นะครับ โอเคกรอกได้เยอะไหมกรอกได้500ตัวอักษรนะอันนี้คือลูกค้าหมายถึงว่าวัตถุดิบตัวนี้หรือว่าสินค้าตัวนี้ที่สั่งซื้อเนี่ยซื้อมาเพื่อให้ลูกค้าคนไหนนะครับ อันนี้คือเราต้องการรับของเนี่ยรับของวันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผูกกับรหัสงานอะไร นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ได้นะฮะเข้ามา โอเค หมายเหตุ อันนี้คือหมายเหตุของเอกสารนะครับ โปรแกรมจะทำการคำนวณค่านะฮะว่าสรุปแล้วนะฮะตัวนี้ ยอดรวมเงินเป็นเท่าไหร่นะครับ ภาษีแยก 7% เป็นยอดเท่านี้นะครับ ถ้าเราติ๊กภาษีรวมอยู่ในมูลค่านะฮะโปรแกรมก็จะรวมยอดภาษีหักยอดก่อนแวตออกมาให้ก็เป็นยอดที่ หักจากยอดภาษีตัวนี้ออกไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราสามารถที่จะกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เช่น หมายเหตุ อะไรก็ว่าไปนะเราสามารถที่จะใส่รายละเอียด ในเอกสารใบสั่งซื้อใบนี้ได้ ในกรณีใบสั่งซื้อเนี่ยเรามี detail เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็สามารถมากรอกจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก็ทำการกดบันทึกรายการเข้าไป นะครับ เป็นที่เรียบร้อย สังเกตว่าพอบันทึกรายการเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ วันที่รับสินค้าเนี่ยมันก็จะ default ขึ้นมาให้จากตรงหัวนะครับ ถ้าเราไม่ได้กรอกมันก็จะ default ค่าเข้ามาให้ ถ้าเรากรอกปุ๊บมันก็จะมีค่าที่เราใส่เข้าไปตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ นะฮะเราสามารถเทียบพิมพ์นะครับ พิมพ์เอกสารตัวใบสั่งซื้อนะครับ ตาม format ที่เราเซตเอาไว้ได้นะครับ ในโปรแกรมนี้นะอย่างที่แจ้งไป ทุกเอกสารนะครับ เราสามารถที่จะปรับแบบฟอร์มของเราขึ้นมาได้เองนะฮะ อันนี้เป็น default จากโปรแกรมเราสามารถดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาแก้ไขแบบฟอร์มของเราได้นะฮะอาจจะใส่ product code ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะใส่เป็น ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเป็น detail ของตัวสินค้านะฮะเราก็สามารถที่จะขยับแบบฟอร์มของเราได้นะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีวิดีโอสอนการปรับแบบฟอร์มอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะฮะ ครับ ก็จะเป็นแบบฟอร์มตัวนี้ขึ้นมา เช่นกันนะฮะตรงใบขอซื้อนะครับ ข้างล่างจะมีลายเซ็นนะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าถ้าใบสั่งซื้อตัวนี้นะฮะมีการอนุมัติลายเซ็นก็จะโผล่ถ้าไม่อนุมัติลายเซ็นก็ไม่โผล่ก็สามารถเซตจากตรงแบบฟอร์มได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้มันจะค่อนข้างจะเปิดกว้าง ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ Set up config ต่างๆของหน้าจอทำงานหรือว่าของแบบฟอร์มเอกสารได้ไม่จำกัดรูปแบบนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็คือในส่วนของการออกใบสั่งซื้อโดยที่เราไม่ได้ดึงมาจากใบขอซื้อนะครับ เห็นไหมฮะอนุมัติตัวนี้เป็น A แสดงว่าเราเนี่ยยังไม่ได้กำหนดว่าให้ใครเป็นผู้อนุมัติ โปรแกรมมันจะ default อนุมัติให้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีการกำหนดตัวนี้นะครับว่าข้อมูลผู้ใช้งานนะฮะ ผู้ที่มีสิทธิ์ในการอนุมัติ ติดตั้งวงเงินอนุมัติตัวนี้นะครับ เลือกมาที่ระบบซื้อนะครับ เลือกที่ใบสั่งซื้อนะฮะเลือกผู้อนุมัติขึ้นมาอาทิเช่นเป็นแอดมินก็คือคนคนเดียวกันนี่แหละนะครับ ทำเสร็จปุ๊บให้อนุมัติด้วยอนุมัติในวงเงินเท่าไหร่ก็เลือกวงเงินอนุมัติ อนุมัติแบบไหนขั้นเดียวนะครับ รายละเอียดการติดตั้งวงเงินอนุมัติ สามารถดูได้จากวิดีโอสอนการติดตั้งวงเงินอนุมัตินี้นะฮะ พอเราเข้ามาปุ๊บจะสังเกตว่าในหน้าแรกเนี่ยจะมีระบบอนุมัติเอกสารตัวนี้ขึ้นมานะครับ เอาใหม่ คราวนี้นะครับผมจะทำการออกใบสั่งซื้ออีกผลหนึ่งนะฮะกดเพิ่มข้อมูลขึ้นมานะครับ กดเลือก Supplier นะครับ เลือกเอกสาร เห็นไหมฮะจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้ เราจะมีการเลือกเอกสารขึ้นมานะครับ เลือกเอกสารไม่ได้เลือกจากสินค้านะเลือกจากเอกสารขึ้นมานะครับ เอาจากใบไหนดี เอาจากใบนี้แล้วกัน นะ เลือกรายการขึ้นมาปุ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กรอกราคาเนื่องจากว่าราคาเนี่ยเราเมื่อกี้ ในใบขอซื้อเราไม่ได้ใส่ เพราะนั้นตอนโยนมาตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับอ้าวแล้วเราจะรู้ว่าประวัติว่าเราเคยสั่งซื้อวัตถุดิบตัวนี้มาในราคาเท่าไหร่ จะทำอย่างไรดีนะฮะ กดตรงประวัติตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีราคาตรงนี้โผล่ขึ้นมาให้นะฮะ50 บาท ที่จุดข้างหลังมันคือจุดทศนิยมนะครับ4ตำแหน่ง โปรแกรมนี้มันจะรองรับทศนิยมทั้งหมด4ตำแหน่งนะฮะ ตัวนี้ล่ะราคาเท่าไหร่ที่เราเคยสั่งซื้อนะครับ25 บาทนะฮะเราก็กรอกเข้าไป 25 นะฮะตรงนี้ล่ะเราเคยสั่งซื้อราคาเท่าไหร่ 40 บาท อันนี้เราจะซื้อในราคา 38 บาทก็ได้นะครับ หรือเราจะดูประวัติการสั่งซื้อโดยการกดประวัติการสั่งซื้อนะฮะจะ list ตามซัพพลายเออร์คนนี้ขึ้นมา แล้วก็โชว์ให้เราเห็นว่าเคยมีการสั่งซื้อสินค้าแต่ละรายการนะฮะ ใน ราคาเท่าไหร่นะครับเป็นต้นนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น list data ขึ้นมาให้เราเห็นว่านะครับมีการสั่งซื้อโดยดึงจากขอซื้ออะไรมาบ้างนะครับ รวมหรือแยกภาษีนะฮะแล้วก็วันที่รับชำระวันที่รับสินค้าประมาณการวันที่เท่าไหร่ ถ้าเราดึงจากขอซื้อนะฮะมันจะเอาจากวันที่ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็บันทึกรายการเข้าไปนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วเราก็พิมพ์เอกสารออกมาตามเดิมนะฮะเราก็สามารถที่จะ ดูตัวเอกสารที่เราพิมพ์ออกมาเนี่ยได้ตามนี้นะครับ โอเค พอหลังจากที่บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองมาสังเกตดูตรงนี้นิดนึง สถานะอนุมัติเนี่ยมันจะเป็น W ใช่ไหมครับ ก็คือว่ายังไม่ได้อนุมัติเอกสารนะ ย้อนกลับมาที่หน้าแรกนะครับ มาที่ติดตามงานซื้อนะครับ ติดตามงานซื้อก่อน นะจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้มีใบขอซื้อลดลงไป1ใบแล้ว ใช่ไหมครับ ใบขอซื้อลดลงไป1ใบแล้ว เพราะว่าใบขอซื้อตัวนี้ถูกดึงมาออกใบสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใบสั่งซื้อตัวนี้นะฮะที่มันเป็น1แปลว่า มันมีอยู่2ใบสั่งซื้อแหละที่เราออกไป1ก็คือตัวเลขที่1นะฮะตัวนี้อนุมัติไปแล้ว ดังนั้นใบสั่งซื้อคงค้างจึงเหลืออยู่1นะครับ W คือยังไม่ได้อนุมัติ นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทำการอนุมัติเอกสารก่อน ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมาทำการ เลือกที่เอกสารสั่งซื้อนะครับ ถ้าจะดิวดาวไปที่เอกสารหรืออยากจะดูเอกสารต้นฉบับเนี่ย ก็กดไปที่ตัว PO ใบนั้นนะครับ ตัวระบบก็ทำการ process แล้วก็ดึงข้อมูลของตัวใบสั่งซื้อที่เราคลิกเลือกเนี่ยขึ้นมาดูได้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอนุมัติก็กดตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดอนุมัติเอกสารปุ๊บขึ้นมา เรียบร้อยแล้วครับ พออนุมัติเสร็จเรามาดูที่ติดตามงานซื้อตรงนี้นะฮะจะสังเกตว่ามีใบสั่งซื้อค้างอยู่2ใบนะครับ พอคลิกปุ๊บมันก็จะ list data ตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะฮะก็จะเห็นว่ามีเลขที่1กับเลขที่2เนี่ยที่มันค้างอยู่นะครับ รายละเอียดตามนี้ ตรงส่วนที่เราอยากให้ดูตรงนี้คือ overdue นะครับ overdue คือตอนนี้เอกสารใบขอซื้อใบสั่งซื้อตัวนี้เลยกำหนดรับของทั้งหมดกี่วันแล้ว เราสามารถซอสได้นะว่าจากมากสุดไปน้อยสุดหรือน้อยสุดไปมากสุดนะครับ หรือเช่นกันนะ ตรงนี้เราฟิลเตอร์ได้นะครับ ใส่1เข้าไปก็จะฟิลเตอร์แต่1ขึ้นมาให้ใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเอกสารใบสั่งซื้อเนี่ยที่มันคงค้างอยู่นะครับ ตอนนี้สต็อกเรายังไม่มีนะ เราแค่สั่งซื้อมาเฉยๆนะฮะ อันนี้คือยอดสั่งซื้อที่คงค้างนะครับ ผมย้อนนะฮะย้อนกลับมาที่ใบสั่งซื้อนะครับ ผมอยากจะหาข้อมูลนะ ข้อมูลของใบสั่งซื้อที่หมายเลข2นะครับ กดค้นหาปุ๊บ ก็จะกรองตัวนี้มาให้นะฮะถ้าไม่เอาก็กดผิดตรงนี้ กดค้นหาอีกรอบหนึ่งก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะลบรายการนะครับ กดถังขยะตรงนี้ ยืนยันการลบปุ๊บมันก็จะทำการลบรายการให้นะฮะ ถ้ากดตรงนี้หมายถึงเราปิดเอกสารใบสั่งซื้อใบนี้ อย่างเช่นว่า เรามีการรับของในใบรับของไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ของบางส่วนเนี่ยมาส่งไม่จบเขาปิดแค่นั้น เพราะนั้นใบสั่งซื้อนี้มันจะค้างอยู่ ดังนั้นวิธีการก็คือเราไปกดปิดเลยนะฮะเอกสารตัวนี้ก็จะถูกปิดไปก็ไม่ถูกเอามาใช้งานอีกนะครับ การปิดเอกสารกับการลบจะไม่เหมือนกันนะฮะการลบคือเอกสารตัวนี้ยังไม่เคยถูกเอาไปใช้ แล้วเราลบทิ้ง แต่การปิดเอกสารคือเอกสารตัวนี้ถูกเอาไปใช้บางส่วนแล้ว แล้วก็ไม่เอามาใช้ต่อ เราทำการปิดเอกสารนะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะฮะสถานะเอกสารจะสังเกตว่ามันเป็น W ใช่ไหมครับ ก็คือว่าเราเพิ่งออกใหม่ และยังไม่ได้ถูกเอาไปใช้งานต่อ แต่ถ้าเกิดเรามาดูที่ใบขอซื้อนะครับ จะเห็นว่าใบขอซื้อตัวนี้เป็น F ก็คือ finish ใช้งานจบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าฮะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการออกใบขอซื้อ มันจะมีทริคนิดนึงนะครับ ตรงใบขอซื้อเนี่ย หลาย ๆ ครั้งเรามีการสั่งซื้อวัตถุดิบที่ ใช้ตัวเดียวกัน แต่ว่าใช้โค้ดเดียวกันแต่คนละชื่อจะทำยังไงถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ เราลองมาดู นะฮะเพิ่มซัพพลายเออร์ขึ้นมานะครับ เลือกวัตถุดิบนะครับอาทิเช่นเป็นรหัสวัตถุดิบ RM นะฮะ RM raw material ตัวนี้ เราอาจจะตั้งตัวนี้เป็น dummy code โค้ดกลางๆขึ้นมาโค้ดหนึ่ง เวลาทำการสั่งซื้อเราก็ไปแก้ไขชื่อของเราเข้ามา เพราะฉะนั้นตัวระบบเนี่ยจะสามารถให้เราแก้ไขชื่อตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะราคาขึ้นมาแล้วนี่ ราคาตัวนี้จะถูกดึงจากประวัติการสั่งซื้อของซัพพลายเออร์รายนี้กับสินค้าตัวนี้ ถ้าถูกมีการมาสั่งซื้ออีกรอบหนึ่งราคาจะ default วิ่งเข้ามาให้โดยอัตโนมัตินะฮะ โอเคตัวนี้ คราวนี้นะครับเราก็ทำการ ผมเอาแค่นี้แล้วกันนะ ผมทำการกดบันทึกเอกสารเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทำการปริ้นเอกสารดูนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูนะฮะว่าตัวชื่อสินค้าตัวนี้นะครับ มันก็จะมาออกตามตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ผมขยายให้ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นในระบบเราสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ ก็คือว่า set dummy code ขึ้นมาตัวหนึ่ง เราอาจจะเป็นสินค้าพวก accessory นะที่เราอาจจะไม่ได้มีการคุมสต็อกนะแต่ว่าเรามีการจัดซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคือเราเนี่ย set dummy code ขึ้นมา แล้ว dummy code ตัวนี้ไปแก้ไขชื่อเอานะครับ เพื่อออกใบ PO โดยเฉพาะนะครับ Dummy code ตัวนี้เราจะระบุว่าสินค้าตัวนี้ไม่เข้าคลังก็ได้นะฮะเพราะนั้นอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเซตยังไง นะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็คือเป็นขอซื้อ มาอนุมัติกันอีกรอบหนึ่งนะครับมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็มาที่ใบขอซื้อนะครับแล้วผมก็มาทำการติ๊กอนุมัติรายการนี้นะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยปึ๊บนะฮะใบขอซื้อตัวนี้ก็จะถูกอนุมัติดูได้ยังไงมาดูที่ตรงติดตามงานซื้อจะเป็น3ใบแล้วใช่ไหมครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นใน part ของกระบวนการทางด้านของ ใบสั่งซื้อนะครับ